หัวสุดจนถึงท้ายเขาเนี่ยอยู่ที่ 9.7 เซนติเมตรเท่านั้น ตอนนี้กำลังจะขับรถไปรับได้ยินไหมเปลี่ยน
ได้ยินแล้วมารับได้เลยเปลี่ยน
สวัสดีครับมันติบ็อกกล่องแห่งความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะเพื่อนๆผมก็มี gadget ดีๆนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับของวงการ walkie talkie เพื่อนๆมันก็คือวิทยุสื่อสารนั่นเองครับแต่ว่าตัวที่ผมจะให้ดูวันนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือว่ามันเป็น super mini คือเล็กมากๆเลยนะครับมาดูเลยฮะ นี่นะครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับมันมีชื่อยี่ห้อว่าเป่าเฟงครับเพื่อนๆตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกหรือว่าอ่านชื่อมันถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าตรงนี้ผมให้ทาง Google เขาสะกดและก็อ่านให้ผมฟังนะครับลองฟังกันดูครับเพื่อนๆ
Baofeng.
เป่าเฟิง
นี่นะครับตรงนี้ผมก็ซื้อมาคู่หนึ่งนะเพื่อนๆคู่หนึ่งที่ผมได้มาตรงนี้นะครับผมได้มาราคาประมาณ 2,500 บาทนะครับผมเห็นบางที่เนี่ยก็ขาย 3,000 กว่าบาทเลยนะผมเลยไม่แน่ใจว่าที่ผมได้เนี่ยราคาถูกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆอาจจะได้ราคาถูกกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมได้มาราคาประมาณนี้นะครับมาดูข้างในก่อนนะครับว่าข้างในเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับไอตัวเป่าเฟงเนี่ยกล่องเกลื่องมาเนี่ยไม่ได้ว่าดูสวยงามอะไรมากมายนะครับก็คือเป็นกล่องกระดาษธรรมดาประมาณนี้ครับ แกะออกมาเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นสายชาร์จแบบไมโคร USB นะครับก็คือเหมือนพวกสาย Samsung หรือสายมือถือชาร์จทั่วไปประมาณนี้ครับไมโคร USB นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดหูฟังที่ไว้ใช้เสียบกับตัว walkie talkie ในการฟังเสียงประมาณนี้หูเกือบหล่นนะ โอ้ยใจแวบเลย นี่ ก็มาดูตัวนี้กันนะครับ นี่เลยที่บอกว่ามันเล็กมากๆตัวเป่าเฟงตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยความสูงของตัวนี้นะครับจากตรงหัวสุดจนถึงท้ายเขาเนี่ยอยู่ที่ 9.7 เซนติเมตรเท่านั้นเองไม่ถึง 10 เซนนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับนี่เทียบฝ่ามือเนี่ย ฝ่ามือผมไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเล็กนิดเดียวเอง นี่นะครับวิธีการใช้งานของตัวเป่าเฟงเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะเพื่อนๆบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับนี่นะฮะ สังเกตว่าปุ่มตรงด้านหน้าตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเนี่ยปุ่มเดียวกันเลยนะครับกด ค้างไว้ นี่นะครับตอนนี้เปิดเรียบร้อยนะครับ ส่วนในตรงบวกลบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ volume ก็คือ ความดังของเสียงนะครับ มีทั้งหมด 7 ระดับ 1-7 นะครับ เนี่ยผมตั้งไว้ 7 เลย แบบนี้นะครับ ส่วนตรงลูกศรบนล่างตัวนี้นะครับ เป็นเรื่องของการช่องนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมีช่องในการสนทนากันทั้งหมด 16 ช่องนะเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ กลับมาช่องหนึ่งนี่นะครับ ใช้งานแค่นี้เอง เราก็เอา 2 เครื่องเนี่ยจูนช่องให้มันตรงกันอย่างเงี้ยช่องหนึ่งก็อีกเครื่องหนึ่งก็เป็นช่องหนึ่งเราก็จูน 2 เครื่องเนี่ยให้เป็นช่องเดียวกันเนี่ยอย่างนี้ช่องหนึ่งนี่นะครับ ช่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นช่องหนึ่ง นี่ครับก็เท่านี้เองเพียงกดปุ่มตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็สามารถสนทนากับอีกฝ่ายได้แล้วนะครับเนี่ย ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test เปลี่ยน ฮัลโหล test เปลี่ยนฮัลโหล test เปลี่ยน เห็นไหมครับ แค่นี้เองมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับสำหรับตัว Baofeng ขนาดซุปเปอร์จิ๋วแค่นี้เองนะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมไปทดสอบเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็คุณภาพมันจะโอเคหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะว่าตัวสเปคของตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันสามารถ คุยหรือสนทนากันเนี่ยได้ประมาณ 1-3 กิโล แต่ในความเป็นจริงต้องบอกก่อนนะครับว่า 1-3 กิโลเนี่ยมันต้องอยู่ในพื้นที่โล่งมากๆเลยนะคือหมายว่าถ้าจะมีสิ่งกีดขวางเนี่ยน้อยมาก ถึงมันอาจจะทำได้นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราอยู่ในเมืองในอาคารหรือว่ามีสิ่งต่างๆเนี่ยปิดกั้นเนี่ยมันก็อาจจะได้แค่ประมาณ 200 เมตร 300 เมตร ประมาณนี้เองนะครับ แต่ผมลองทดสอบภายในบ้านแล้วนะ เป็นอาคาร 2 ชั้นนะครับ ผมอยู่ข้างนอกเลย ส่วนภรรยาผมอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ปิดประตูปิดกระจก ปิดหน้าต่าง ทุกชั้นประมาณ 3-4 ชั้นเนี่ยหลายชั้นมาก ก็ยังสามารถคุยกันได้อย่างชัดเจนอยู่นะครับ แต่วันนี้เราจะทดสอบโดยการที่ออกไปพื้นที่ข้างนอกกันเลย แล้วก็ดูซิว่าถ้าเกิดอยู่ห่างกันเนี่ยมันจะได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ วันนี้ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบตัว Walkie Talkie ตัว Baofeng ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูโดยการที่ส่งภรรยาผมนะครับ ไว้ที่หน้าหมู่บ้าน นะครับ แล้วผมจะเข้าไป ท้ายหมู่บ้าน ซึ่งระยะประมาณสัก 900 เมตรนะครับเพื่อนๆ ดูซิว่ามันจะคุยกันได้ชัดเจนอีกหรือเปล่านะครับ นะเดี๋ยวมาลองดูเข้าในหมู่บ้านกัน เดี๋ยวส่งเขาไว้หน้าหมู่บ้านกัน นะครับ โอเค นี่นะครับเพื่อนๆ ผมให้เขาไว้ตัวหนึ่ง โอเค แล้วผมก็จอดไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปท้ายหมู่บ้าน ดูซิว่าถ้าเราคุยกันระยะประมาณสัก 900 เมตรเนี่ย มันยังจะได้ยินเสียงชัดเจนอีกหรือเปล่านะครับ กับตัว เป่าแฟงตัวนี้ มาดูครับเพื่อนๆ นี่เล็กจิ๋วมากๆ ไป
ขณะนี้เราก็จะทดสอบตัวนี้กันนะคะ
ฮัลโหล test เปลี่ยนได้ยินไหมเปลี่ยน
ได้ยินเปลี่ยน
ยังได้ยินอยู่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าประมาณสัก 200-300 เมตรละนะครับ ไปต่อไป เพราะในหมู่บ้านนะครับ มันจะมีความซับซ้อนของตัวบ้านเนี่ยเหมือนกับบางทีอาจจะปิดสัญญาณได้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยมันจะรับได้หรือเปล่า เพราะว่าสเปคของตัวเนี้ยมันบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 1-3 กิโล แต่ว่าโดยพื้นที่โล่งนะครับ อย่างตอนนี้พื้นที่ไม่โล่งแล้ว มีอาคารบ้านเนี่ยปิดเต็มไปหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับว่าเขาได้ยินไหม test เปลี่ยนได้ยินไหมเปลี่ยน อ่ะ ไม่มีการตอบแล้ว เดี๋ยวผมกลับรถก่อน test เปลี่ยนได้ยินไหมเปลี่ยน สงสัยจะไม่ได้ยินแล้วครับเพื่อนๆ นี่แสดงว่า ถ้ามีอาคารปิดบังเนี่ย ถ้ามีอาคารเยอะๆเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่สามารถรับได้แล้วนะครับเนี่ย นี่แค่ประมาณสัก 900 เมตรเท่านั้นเอง นะครับ สรุปว่านะครับ ถ้าเกิดมีอาคารบ้านเรือนเยอะๆอย่างเงี้ย ในหมู่บ้านเนี่ย มันบังสัญญาณเขาเรียกว่า มันบังคลื่นวิทยุครับ มันก็ไม่สามารถจะคุยกันได้นะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทดสอบโดยการเส้นตรงเลย เป็นเส้นตรงดูซิว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ สเปคของตัว Baofeng ตัวนี้นะครับ ระยะมันอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเมตรถึง 3 กิโลเมตร แต่ว่า 1 กิโลเมตรถึง 3 กิโลเมตรเนี่ยต้องในพื้นที่โล่งๆนะครับ ไม่มีสิ่งกีดขวางหรือสิ่งปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันถึงจะใช้งานได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติในเมืองเนี่ยบอกได้เลยครับ ไม่มีทางทำได้นะครับ ในระยะ 1-3 กิโลเมตรเนี่ยเต็มที่ก็ 500 เมตรถือว่าสุดๆแล้วนะครับ แต่เกิดภายในอาคารเนี่ย 2 ชั้นเท่าที่ผมทดสอบเนี่ย บ้าน 2 ชั้นเนี่ยปิดประตูปิดกระจกทุกอย่างเนี่ยก็ยังรับสัญญาณได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมติ 4-5 ชั้นไปแล้วเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ผมจะทดสอบโดยการที่ปล่อยทางภรรยาผมนะครับ ไว้อีกจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งจะห่างกับอีกจุดหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 300-400 เมตร คือข้ามฟากถนนไปอีกถนนฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ผมจะไปอยู่กับอีกถนนฝั่งหนึ่งเลย เขาจะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันใน จุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็สัญญาณมันจะชัดเจนอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมารับเขาอีกทีหนึ่งนะมาดูกันครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับปตท.ได้ยินไหมเปลี่ยน
ได้ยินเปลี่ยน ได้ยินชัดเจนเปลี่ยน
ได้ยินชัดเจนเปลี่ยน
โอเค
นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า มันจะเป็นลักษณะนี้ครับว่าถ้าเกิดสมมติว่า มันเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยซึ่งภรรยาผมอยู่ตรงด้านหลังตรงนู้นเลยนะครับแต่ผมมาอยู่คนละฝั่งถนนเนี่ย นี่นะครับ มันก็ยังได้ยินเสียงชัดเจนอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าหากเราขับรถออกไปหรือว่ามีสิ่งกีดขวางสิ่งปิดกั้นต่างๆเนี่ยก็จบแล้วครับไม่สามารถได้ยินแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้
ได้ยินไหมเปลี่ยน
ฮัลโหลเช็คได้ยินเปลี่ยน
พูดอีกครั้งเปลี่ยน
ตอนนี้กำลังจะขับรถไปรับได้ยินไหมเปลี่ยน
ได้ยินแล้วมารับได้เลยเปลี่ยน
สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงเห็นกันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวเป่าเฟง ว่ามันใช้งานเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับตรงนี้ต้องลองดูแล้วกันนะครับสำหรับนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเองไม่ได้ขายหรือจำหน่ายตัวนี้นะครับแค่อยากให้เพื่อนดูนวัตกรรมใหม่ๆกันเท่านั้นเองว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยวันนี้ที่ด้วยครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ เข้ามา เข้ามา Multibox